ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจนจะพาทุกท่านมาทำหน้า นูเทลล่าเป็นแป้งชาโคนะคะ นูเทลล่ากล้วยหอมค่ะ ค่ะ นี่แป้งก็กรอบแล้วนะคะ เราจะทานูเทลล่าค่ะ ทานูเทลล่าลงไปนะคะ นูเทลล่าที่ร้านเจนจะใช้ทาค่อนข้างจะทาทั่วแผ่นเลยนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นกล้วยนะคะ เราจะมาหั่นกล้วยใส่ค่ะ ค่ะ อันนี้กล้วยเจนจะใส่ทั้งหมดครึ่งครึ่งใบนะคะ เนี่ยค่ะ แป้งชาโคนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นออเดอร์ลูกค้าสั่งมานะคะ ทีนี้ลูกค้าไม่ราดซอสนี่คือพร้อมที่จะขึ้นเลยนะคะ ค่ะ เรามาพับขึ้นกันเลยนะคะ ร้านเจนจะอยู่ซอยกนิษฐานนท์ตรงเขตดุสิตนะคะ ใครที่ผ่านมาแถวนี้ก็แวะลองชิมลองทานกันได้นะคะ ค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ